สวัสดีครับพบกับพี่บ่าวอีกครั้งนะวันนี้ก็จะเป็นเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะ ก็เป็นเมนูไส้กรอกแดงในตำนานนะ พี่บ่าวก็จะเอามาผ่าแบบนี้ ใส่หม้อทอดไปเลย นึกถึงตอนเด็กๆนะหรือว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีขายนะแล้วก็ น้ำจิ้มของมันนะ ก็จะหวานๆเดี๋ยวมาดูกันว่า วิธีทอดนะไส้กรอกแดง ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน ออกมาหน้าตายังไง ละลูกสุดท้ายแล้ว ก็วางเกลี่ยๆให้มันลงนี่พอดี ละกดใจเข้าไปเลย ตั้งค่า พี่บ่าวจะตั้งค่าความร้อนที่180นะ แล้วก็ ครั้งแรกนี้จะตั้งเวลาไปที่10นาทีก่อน ครบ10นาทีมาดูกัน ผ่านไป10นาที เปิดดูกันเลยว้าว ตอนนี้ก็เริ่มอ้าขึ้นมานะ แต่พี่บ่าวอยากให้มันดูสุกกว่านี้หน่อยนะ ก็ใส่เข้าไปอีกรอบนึง ปรับความร้อนที่200แล้วก็ตั้งเวลาอีก5นาทีก็พอ ละครบเวลาที่กำหนดนะ พี่บ่าวดึงออกมาให้ดูว่าเป็นยังไง ปุ๊บ นี่โอ้โห หน้าตาดีหน้าตาดี ดู อยู่ในนี้ เหมือนว่าด้านนอกจะกรอบๆ เอาละ ส่วนนี้ถูกแล้วนะพี่บ่าวก็จะเอาขึ้นเลย ตอนที่อยู่ในหม้อเนี่ยมันก็จะตึงๆนะพอออกมามันก็จะเหี่ยวๆลงหน่อย ก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะ ซอสมะขามแบบหวานๆนะ พี่น้องคงจำรสชาติได้นะ ที่เขาวางขายตามหน้าโรงเรียนอะไรต่างๆนะ ก็เป็นแบบนั้นเลย นะ ความแตกต่างก็ขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มเท่านั้นเอง นะ น่ากิน เอาละก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะที่ทำจากหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ